แน่ไอตัวแสบ ซนอะไรเนี่ย วันนี้ก็ปีนออกจากกล่องไปอยู่ใต้เตียง ขนาดเปลี่ยนเป็นตะกร้านะ สูงขนาดนี้ยังจะ ปีนออกอีกเหรอ ฮะ ครับ ตัวตัวโตนี่ซนนะเนี่ย ทำอะไรจะบิน โอ้โห ฮะ ดื้อน้องยังไม่ดื้อขนาดนี้เลย หรือว่าจะดื้อแบบพี่เขาเนี่ย ฮะ เอ้ยนี่นี่โอ้ยวิ่งโอ้ยวิ่งโอ้ยจะขึ้นเลย ทำไมลิ้นเยอะนะเราเนี่ย เออ ทำไมนั่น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 เอาปากเกี่ยวนะโอ้โห ไม่เมื่อยอ่ะ ฮะ ดื้อนะเนี่ย เออ เออ ไอตัวน้องอ่ะ ผมยังเด็กอยู่ยังปีนไม่ได้นะ วันนี้ตัวพี่ปากเริ่มแข็งแรงแล้ว ปีนมาอยู่ใต้เตียงตกใจนึกว่าหายอ่ะ เออ ดูดิทำอะไรนะ ดื้อนะเราเนี่ย ดื้อไหม นั่นเฉยเฉย เอาได้เลยนะเราเนี่ย ทำอะไรลงไป โอ้โหดื้อจริงๆจะชื่ออะไรเนี่ยเนี่ย อันนี้ตัวพี่นะ ใคร คิดชื่อไม่ออก <laughs> ตั้งชื่อให้ทีนะมีสองตัวอันนั้นตัวน้องขาดำนะ เออดูทรงเลยดูทรงมันดื้อ ตั้งชื่อให้หน่อยนะ เฮ้ยดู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 ทำละ อันนี้ตัวพี่นะขาขาว เออ ตั้งชื่อให้หน่อยครับคอมเมนต์ใต้ล่างเลย <laughs> เออดูดูหน้าดูหน้ามันเออ อยากออกมาเล่นเหรอ ไม่นอนเลยโอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ โอ้โห ตัวแสบนี่มันไม่ยอมแพ้เอ้ยมันช่วยกันเลยนะ เอ้ยปาก มันทำอะไรไม่ได้แล้วปากเกี่ยวได้แล้วโอ้โหตัวน้องดันตูดเอ้ยตัวพี่มือเกี่ยวขึ้นโอ้ยมันจะออกให้ได้นะครับ <laughs> ไม่ยอมแพ้กันจริงๆนะเอ้ยดูกัดขึ้นเอ้ย แค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้นะไอ้ตัวน้องช่วยตัวน้องก็อยากขึ้น โอ้โห แต่ตัวน้องยังไม่แข็งแรงก็ยังปีนขึ้นไม่ได้แต่ตัวพี่ไม่ยอมแพ้น้องอ่ะ ช่วยพี่นะ ดันใหญ่นะไอ้ <laughs> อย่าดื้อโอ้โหดูไม่ยอมแพ้ อยากออกมาเล่นนะ มันขนาดนั้นเลยเอ้ยเอ้ย ขอมันจะพ้นแล้ว <laughs> เอาได้เลยเว้ยความดื้อของมันเนี่ย โอ้ยดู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 มันขามันขึ้นมาแล้วข้างหนึ่งอะ ขาขึ้นมาแล้วข้างหนึ่งนะเอ้ยล่วงล่วง ล่วง ไอ้ พรุ่งนี้มันต้องปิดตะกร้าแล้วมั้งอย่างนี้อันตราย ไปดูดูดูพูดอะไรอ่ะ ไอ้น้องไอ้พูดอะไรอ่ะ เออเอาได้เลยนะเนี่ยเราเนี่ยดื้อกันจังเลย โอ้ยโอ้ยบ่นบ่นบ่น บ่นเลยอ่ะ จะขึ้นให้ได้เลยเหรอ นอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอา ไปเล่นที่ทำงานด้วย <laughs> ดื้อกันจังเลยดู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 เขาทำหน้าโอ้เหมือนเหมือนเพลียหมดแรงอะโอ้จะหลับเฮ้ยตัวน้องนั่นบ่นอะไรน่ะ <laughs> ขี้ดื้อ ซนกันจังเลย โอ้เถียงใหญ่เลย โอ้ดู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 เถียงใหญ่นะโอ้โห เอ้ยอะไรนะ <laughs> โอ้ยดูดูดูไม่เลิกบ่นเลยบ่นอยู่เนี่ยโอ้จะขึ้นมาแต่ไม่เอาขึ้นนะ <laughs> บ่นนะบ่นนะ มีบ่นมีบ่นนะ เออ ขี้ดื้อนะ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ <laughs>